อ่ะวันนี้ จะมาล้างตาอีกแล้ว มาเล่น เกม ใน เกมในตำนานของผม หมกมุ่นกับมันมาก จริงๆแล้ว มั่นใจมากกับเกมนี้มั่นใจมากนะฮะ แล้วก็ ไปงัดจอย Buffalo USB ตัวนี้มาเล่นนะไปหามาเล่นกันซะ มันจะทำให้วัยเด็กของเรากลับคืนมา <laughs> อยู่ตรงหน้าเลยทีเดียว วันนี้ อยากมาแก้มือครั้งก่อนนะว่า เซียนมาริโอเนี่ยเขาเป็นยังไงจะทำให้ดู นี่ วันนี้จะโชว์อะไรดีล่ะ เนี่ย เวิลด์นี้เนี่ยเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองเลยอะวิ่งไปวิ่งมาทั้งวันนะแต่ก่อนเนี่ย เซียนมากเลยตึ้งเห็นไหม แต่ว่าคงไม่ มาปิดด่านธรรมดาง่ายๆให้ดูอีกแล้วนะฮะ เราจะเคลียร์ด่านนี้ให้เร็วๆเลยดีกว่าผมอยากจะ มาโชว์ เทคนิคชั้นสูงนะฮะในการ ทำ99 ตัวดีกว่า99 ตัวของ Mario 3 เนี่ยว่าเขาทำกันได้ยังไงบ้างนะฮะโดยที่ปรากฏในหนังสือเกมทั่วๆไปเนี่ยมันมักจะอยู่ที่ World 4 ใช่ปะด่านWorld 4 ที่เป็นฉากยักษ์หรือไงเนี่ยน่าจะไม่ผิด ที่จะเอาไอ้เจ้าลูกขนุนสีเขียวๆให้มันโยนลงมาเด้งไปเด้งมาชนกับเต่านะฮะแล้วมันก็เกิดอัพขึ้นเรื่อยๆ แต่ผมจะมา โชว์ทักษะให้ดูครั้งที่แล้วพูดค้างเอาไว้ไม่ได้ทำให้ดูเลย ทำให้ดูจริงๆเราทำให้ดูแล้วแต่ ไปหาซะก่อนนะจ๊ะก็ ทำให้ดูตรงนี้ นี่แหละเป็นจุดที่เราจะสามารถทำ99 ตัวได้ทำได้อย่างไรจะทำให้ดูนะฮะ สังเกตคะแนนนะถ้าเผื่อเราใน Mario 3 เนี่ยถ้าเผื่อเราสามารถเลี้ยง โอ้ยเอ้าผิด ถ้าเราสามารถเลี้ยง ตัวอยู่กลางอากาศได้โดยที่เท้าไม่แตะพื้นหรือว่าแตะท่อนะฮะ เราจะ ได้คะแนนทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆเห็นไหม800ละ 1,000 นะฮะจากทีละ100เนี่ยเป็นทีละ 2,000 ละ 4,000 และถ้าคะแนนเกิน 8,000 เป็นต้นไปจะเกิดอะไรขึ้น1อัพ มันอยู่ที่การเลี้ยงตัว เนื่องจากด่านนี้เนี่ยมีหอยไหลออกมาเรื่อยๆนะฮะแต่คุณจะต้องเลี้ยงตัวเองให้ อยู่ในระยะที่ หอยมันยังไหลมาได้เรื่อยๆมันจะมีบางจังหวะที่หอย มันอั้น มันไม่ออก คุณก็ต้อง สำรองหอยไว้ ใช้ในยามจำเป็นด้วยตอนนี้ไม่มีเลย ถ้าไม่ออกละหาอะไรมึงอะ เห็นไหม ทำไปเรื่อยๆนะฮะเท้าอย่าให้แตะพื้นเป็นพอ ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ทักษะการเลี้ยงตัวกลางอากาศของคุณ ว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหน ได้ไปเรื่อยๆ จะรอดไหมวะ22ตัวแล้ว โอ้ยนี่ตำข้าวสารกอกหมอกมาเฮ้ย ออกมาเด้ เสียว ออกมาเด้ ไม่ทันแล้วเว้ย เมื่อยเป็นบ้าเลย28ตัวพอละนะฮะทำไปเรื่อยๆจนได้99ตัว นี่เป็นทริคแรก ยังไงต่อดีล่ะ เดี๋ยวจะโชว์อีกด่านหนึ่งว่ากันนะฮะ อีกด่านหนึ่ง โอ้โหตก เสียว เอาหางติดตัวไปนี่แหละ ดีที่สุดแล้ว เอาให้ได้มุมเลยนะเนี้ย เอาให้ได้มุมอ๋อ มันให้มุมหรือต้องโดนข้างๆวะ มุมนี่หว่า อ่ะ อุ้ยเอาซะหน่อยเอาซะหน่อย เอาซะหน่อย เป๊ะ เป๊ะ อ้าว ตลอดเลย เนื่องจาก ขุยที่เรา สามารถหาได้อันแรกเนี่ยมันอยู่ที่ด่านนี้นี่แหละมันจะเด้งมาไหม เป็นที่รู้ๆกันอยู่นะฮะด่าน3ใช่ไหมนี่ด่าน3ด่าน2วะด่าน3เราจะสามารถหาขลุ่ยเพื่อใช้ลัดเวิลด์ได้ โดยการเหยียบบล็อกขาว แบบนี้ กดลงค้างไว้นะฮะกดลงค้างไว้ ปั๊บ ไป ได้แล้ว ขลุ่ยอันแรก ขลุ่ยนี้ใช้ลัดด่านได้แต่ว่า มันจะมี อีกหนึ่งจุดก่อนที่จะไปขลุ่ยอันที่2อยู่ที่นี่ใช่ป่าวะ ใช่มั้ง อยู่ในดันเจียนนะฮะ เขาเรียกดันเจียนแล้วเปล่าไม่รู้ <laughs> อยู่ในปราสาทเนี่ยปราสาทผีสิง เสียว อย่าไปมองอย่าไปมอง เก็บไว้ ทำไงวะลืมไปแล้วอ๋อตรงนี้นี่แหละตรงนี้ เสยตูด เสียวมากเสียวมาก ตรงนี้นี่แหละ อย่าเพิ่งเข้าประตูนะฮะ บินขึ้นไปเลย ได้ยินเสียงซอยไหม จิ๊ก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  แค่นี้แหละ นี่เป็นพื้นฐานมาริโอนะฮะ ใครๆก็รู้เอาขลุ่ยให้ได้2อันขลุ่ยนี้ไว้ลัดเวิลด์ ซึ่งเดี๋ยวผมจะ ไปด่าน2ให้ดู เพราะว่าที่ด่าน2เนี่ย ไม่ใช่ด่าน2 World 2 World 2จะมีที่ที่ใช้ทำ 99 ตัวได้อีกที่หนึ่ง แต่ว่าต้องผ่านไอ้นี่ไปได้ก่อน ไปได้ไหมเนี่ย ไปแล้วก็ไม่อยู่แล้ว เอาปิดฉากเร็วๆไปเลย ตุ๊ดไปเลยอยู่ข้างบนนู้นน่ะ เนี่ยก็วัดดวงละจะลงมาตรงไหน ตุเดือดใช่ข้างล่างเนี่ย โอ้ยโอ้ย เกือบไปแล้ว โอ้เกลียดอีบล็อกนี้มากที่สุดเลย ดูสิ คุณรู้ไหมว่าจริงแล้วหางสามารถฟาดไอ้ลูกไฟนี้ได้อะ พัว แล้วมันโดดยากนะ ก็บินขึ้นไปเลย อ้าวเฮ้ย มีตรงนี้ด้วยอ่ะ ไงวะ ลืมแล้วข้างในมีอะไรวะเนี่ย ก็เข้าไป วิ่งอ๋อ ซึ่งถ้าเผื่อ เหยียบตรงนี้แล้วเนี่ยไอ้พวกอิฐบล็อกที่มันอุดรูอยู่ตรงเนี้ย มันก็จะสามารถทะลุลงไปได้ใช่ปะ ซึ่งข้างในนี้มันจะมีอัพ แต่ว่า เสี่ยงตายไปไหมกูนั่นกูว่าแล้ว กูว่าแล้ว กูจะเข้ามาทำไมในนี้ โอ้ โอ้ อยู่แล้วไปดีกว่า เป้าหมายเราคือดันเจียน เอ้าอะไรเนี่ยอ๋อที่ออกมาเมื่อกี้ รักษาหางเอาไว้นะฮะหางมีประโยชน์มาก วันนี้ถ้าเผื่อจะทิ้งตัวไปนี่มันจะโดนพอดีไหม นี่โอ้โหเซียนจริงเลย อยากจะโม้ โม้ไปแล้ว เฮ้ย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 ไม่พอไม่พอ โชว์ให้ดูอีกทีนึง ดาว ไอ้บ้า เป็นอย่างนี้เนี่ย โอ้ย สองอัพสองอัพ อ้าวด่าน2ไม่เล่นได้ไหมเนี่ย เกลียดมาก เกลียดมาก เกลียดทะเลทราย เกลียดไอตัวพระอาทิตย์ด้วย เกลียดมาก วิ่งสู้ฟัดอีกต่างหาก จะมีเด้งๆแถวนี้ป่ะเนี่ย เอาดาวมั้งเถอะนะ เอาล่ะมาถึงด่านนี้แล้วเข้าในปราสาท เทคนิคนะฮะเดิมอยู่ในพื้นฐานทักษะเดิมเลย ของการ เล่นงานเจ้าพวก เต่านรกนี่ ค่อยๆเลี้ยงไปเอาให้มันมากระจุก อยู่ตรงมุมให้ได้นะฮะค่อยๆเลี้ยงไป เอาละ1 100 200ตอนนี้เรามีอยู่แค่3ตัวนะฮะเนื่องจากเจ้าพวกนี้เนี่ยมันเป็นอมตะ พยายามเลี้ยงให้มันติดล็อกตรงนี้ไว้ มันจะง่ายต่อการเล่นงานมัน อย่าให้มันออกไปไกลนักต่อจากนี้ก็1อัพแล้วนี่เป็นจุดที่2ที่คุณสามารถ ใช้เทคนิคนี้ในการทำ1อัพได้ ไม่ยากนัก เราอาศัยความอึดนิดหน่อย เครียดนะเนี่ยในดันเจียนนี่เครียด มีอันเดดอ่ะ โอเคป่ะโอเคใช่ป่ะ นี่ก็ได้มา40ตัวแล้วนะฮะเหลือไว้สักหน่อยเดี๋ยวเอาไว้ เล่นเอ๊ะ ไว้เล่นด่าน4ละกันนะฮะ เนาะ เล่นดูด่าน4 เอ้ย วิ่งเลยชิว ตรงนี้อย่าวิ่งนะฮะ ใจไม่ถึงอย่าวิ่ง ตรงนี้วิ่งได้ไอ้เจ้าเนี่ยจ้องหน้าไว้ จ้องหน้าไว้มันอาย นี่มีสองตัวต้องสลับจ้อง นี่ถ้าจ้องหน้ามันจะไม่วิ่ง มาดิมาดิ เอ๊ะ เจอบอสแล้ว สู้แบบตุ๊ดๆไปนะฮะ ต่อไปจะมุ่งหน้าสู่ด่าน4 World 4 ฉากอะไรก็ไม่รู้ อุ๊ยโพเอ็น เปิดไพ่ชอบ อ้าว นี่แน่ เอามา20ดาว ไปรู้เหรอ ไปเลยดีกว่าโอ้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 แม่ เอาให้หมดทุกเม็ด ก่อนจาก ไปเลยไปเลยไปรอแล้ว ทุย มาทำไมเนี่ย อ่ะ ไปสู่ด่าน4เอา ด่าน4มันอยู่ข้างบน อยากกลับไปด่าน4จัง จะไปเอามาจากไหนล่ะ